รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงชดาวจังวังกรค่ะ ได้เวลาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพ ในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips ค่ะ
ช่วง Health Discovery สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์มรกต
วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการแพทย์ทางเลือกอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าคีเลชั่นบำบัดค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยดีขึ้นได้ยังไงบ้าง แล้วก็รวมไปถึงทิปดีๆนะคะ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วย ตอนนี้ไปทำความรู้จักกับคีเลชั่นบำบัดกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เราก็ได้คุยกันถึงโรคยอดฮิตที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนไทยถึง4โรคแล้วนะครับนอกเหนือจากการบำบัดรักษาในวิธีการของแพทย์แผนปัจจุบันแล้วยังมีรูปแบบการบำบัดรักษาในรูปแบบอื่นที่นิยมนำมาใช้บำบัดและบรรเทาภาวะอาการเจ็บป่วยจากภาวะต่างๆที่เราได้พูดถึงไปแล้วในทั้ง4วันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารรวมไปถึงการลดละเลิกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายลงเพื่อให้เราสามารถกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เช่นเดิมนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงอีกรูปแบบหนึ่งของการบำบัดอาการความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายและวิธีการที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือคีเลชั่นบำบัดนั่นเองครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านต้องสงสัยกันอย่างแน่นอนว่าคีเลชั่นบำบัดคืออะไรกันแน่คุณหมอดาวและวิทยากรรับเชิญของเราก็จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังถึงเรื่องคีเลชั่นบำบัดกันครับ
คุณผู้ชมคะคีเลชั่นบำบัดมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ และก่อนที่จะไปทำความรู้จักกันอย่างเจาะลึกนั้น ตอนนี้หมอดาวมีร้านอาหารเพื่อสุขภาพ มาแนะนำคุณผู้ชมในช่วง Healthy Wealthy ค่ะ
ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
ค่ะเมนูแนะนำของร้านวันนี้นะคะก็คือจะเป็นสลัดเห็ดย่างค่ะกับซอสโชยุน้ำใสค่ะเป็นแบบญี่ปุ่นค่ะส่วนน้ำนะคะวันนี้ก็จะเป็น ชาเขียวมัทฉะเย็นค่ะ ในสลัดจานนี้ค่ะ สลัดเราก็ใช้แบบออร์แกนิกค่ะพวกผักสลัดใบเขียวต่างๆนะคะเราใช้แบบออร์แกนิกคือไร้สารเคมีค่ะส่วนเห็ดเนี่ยเห็ดลอริจิเนี่ยมันก็จะดีต่อสุขภาพตรงที่มันจะมีโปรตีนสูงแต่ว่า low calorie ค่ะ ค่ะน้ำสลัดสูตรนี้นะคะเป็นสลัดโชยุน้ำใสนะคะตัวนี้ส่วนผสมมันก็จะมีส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพเช่นพวกน้ำมันงาค่ะงาขาวแล้วก็มีขิงด้วยค่ะซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ผักทั้งจานนี้นะคะก็คือ ผักเนี่ยมันจะเป็นผักสดค่ะส่วนบรอกโคลีเนี่ยเราลวกให้สุกค่ะและส่วน ฟักทองเนี่ยนะคะเป็นฟักทองญี่ปุ่นค่ะก็คือจะรสชาติมันจะหวานแล้วก็มีความหนึบๆมากกว่าฟักทองไทย เห็ดนี้เป็นเห็ดออริจินะคะเราก็คือเอาไปเซียในกระทะค่ะแล้วก็ใช้น้ำมันพืชที่มีคุณภาพไม่มีกรดไขมันอิ่มตัวค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนี้นะคะเป็นชาเขียวมัทฉะเย็นค่ะตัวนี้ก็ดีต่อสุขภาพเราใช้ชาเขียว 100% ค่ะผสมกับน้ำแร่ธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลค่ะดีต่อสุขภาพแน่นอน สำหรับ2เมนูนี้นะคะสลัด เห็ดย่างกับโชยุน้ำใสนะคะตัวนี้เนี่ยเราได้ทาน ผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ยังได้โปรตีนจากเห็ดด้วยซึ่งแคลอรี่ต่ำนะคะส่วนน้ำเนี่ยเราก็เพิ่มความสดชื่น เป็นชาเขียวมัทฉะแต่ว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องอ้วนเพราะเราไม่ใส่น้ำตาลค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะร้านสลัดมูดนะคะ เราอยู่ที่บางแสนค่ะที่ถนนบางแสนสาย4ใต้นะคะหรือว่าถ้ามาไม่ถูกนะคะสามารถโทรมาหาได้ที่094ค่ะ5469380นะคะหรือว่าติดต่อทาง Facebook ก็ได้ค่ะสลัดมูดค่ะ
ค่ะว่าคีเลชั่นบำบัดคืออะไรคะ
เรื่องจริงๆมันยาวไปถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ขนาดนั้นเลยมีประวัติโลหะหนักอยู่ในร่างกายมันเกิดอะไรกับร่างกายคะ
มันยาวมาก เป็นตัวที่ทำให้พันธุกรรมตาย
มันเหมือนระเบิดเวลาเลยนะรอวันบึ้มเลยนะคะ
ถูกครับ ใช่
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยธรรมรีนคลินิก
ค่ะ และในช่วง Health Talk วันนี้นะคะ เราจะมาต่อที่ คีเลชั่นบำบัด แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องแนะนำคุณหมอของเราก่อนนะคะ พี่หมอร้อยตำรวจตรีนายแพทย์อัญวุฒิช่วยวงญาติค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็เราได้พูดถึงคีเลชั่นบำบัดกันมาต้องบอกว่าเกือบสัปดาห์เลยทีเดียวแล้วก็เป็นแนวทางการรักษาของแพทย์ทางเลือกใช่ไหมคะต้องเรียนถามเลยค่ะว่าคีเลชั่นบำบัดคืออะไรคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ อืม คีเลชั่นบำบัดนี่ก็คือการใช้สิ่งหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นกรดอะมิโนก็ได้นะครับหรือสารที่เป็นตัวที่จับกับโลหะหนัก
ค่ะ จับโลหะหนักโดยเฉพาะค่ะค่ะ
นะครับ ใช่ เรื่องจริงๆมันยาวไปถึงนู่นเลย สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้ขนาดนั้นเลยมีประวัติด้วยนะคะค่ะค่ะ
มันยาวมาก มีประวัติได้ มันเป็นอะไรที่ไปรักษาเรื่องของสารตะกั่วเป็นพิษเพราะว่าเวลาที่เรารบมันต้องใช้พวกสีอันนั้นมันมีสารตะกั่วปรากฏว่าคนที่ทำช่างทาสีกับเรื่องของรถถังหรือเครื่องบินอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ก็เลยได้รับพิษตะกั่ว
มันก็มีสารตะกั่วเป็นพิษมาเกิดปรากฏว่าเขาก็ใช้วิธีนี้เป็นการรักษาเรื่องของโลหะหนักปรากฏว่ามันก็ได้ผลดีได้ผลดีปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาศึกษาว่าเอ๊ะมันทำไมได้ผลดีเขาก็มาดูว่าอ๋อไอ
อืมค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปฏิกิริยาตัวเนี้ยมันเป็นปฏิกิริยาที่เอาสามารถจะเอาสิ่งที่ไม่เป็นพิษนะครับไปจับกับโลหะหนักเนี่ยแล้วขจัดออกไปเพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีโลหะหนักในร่างกายสิ่งที่เราจะได้รับก็คือหนึ่งมันทำให้เซลล์ตาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เป็นเรื่องของตัวโครงสร้างและการทำงานของเซลล์ผิดปกติเป็นตัวที่ก่อให้เกิดมะเร็งเป็นตัวที่ทำให้พันธุกรรมผิดปกติได้เพราะงั้น
ค่ะ ค่ะ
ไอการใช้คีเลชั่นบำบัดนี่ก็คือการที่สรุปได้ง่ายว่าเอาสารตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะหรือ 2-3 ตัวเนี่ยนะครับเอาไปจับกับโลหะหนักแล้วขับออกไปทางปัสสาวะ
ค่ะ
หรือทางไตนั่นเอง
ต้องขอย้อนถามว่าแล้วโลหะหนักเนี่ยคือมันหมายถึงอะไรแบบ
โลหะหนักคือแร่ธาตุธรรมชาติซึ่งเรามีประมาณ22ชนิด
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะเจอบ่อยก็คือสารหนูตะกั่วปรอทนิกเกิลแคดเมียมโครเมียมโคบอลต์นะครับ
ค่ะ
นะแมงกานีสซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อมีการสัมผัสกับโลหะหนักมากๆในร่างกายแล้วเนี่ยมันจะทำให้เซลล์เราตายเซลล์ทำให้เกิดเรื่องของผิดเพี้ยนทางพันธุกรรมเป็นเรื่องของตัวโครงสร้างและการทำงานของเซลล์ผิดปกติเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เซลล์เราเสื่อม
ค่ะ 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 ค่ะ
นะก็เป็นเหตุหนึ่ง
แล้วค่ะแล้วโลหะหนักเนี่ยคืออย่างเราเนี้ยไม่น่าจะสัมผัสกับโลหะหนักใช่ไหมคะคนที่สัมผัสโลหะหนักน่าจะเป็นเหมือนแบบช่างซ่อมรถซ่อมเครื่องช่างทาสีหรือเปล่าคะ
ใช่ ทีนี้ อธิบายนิดหนึ่งว่าสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันเปลี่ยนเดิมเนี่ยเราใช้ สิ่งแวดล้อมที่เป็นเกษตรกรรม
ค่ะค่ะ
เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เราใช้
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นเรื่องทางอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยแต่เมื่อเราเปลี่ยนเป็นอุตสาหกรรมคำถามถามต่อไปว่าอุ้ยแล้วของเสียมันมาจากไหนมันมาจากโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะทิ้งของเสียลงในดินในน้ำถึงแม้เขาจะกำจัดของเสียไปแล้วคำถามว่า
ค่ะ ค่ะ เขาจะพยายามกำจัดก็ตาม
มันลงไปในไหนอะครับมันลงไปในดินในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าแล้วเรากินสารอาหารจากพืชที่มี น้ำใต้ดินเรากินอาหารจากสัตว์ที่อยู่ในน้ำคำถามคือว่าตัวปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงในนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาอยู่ตรงในเนื้อที่ปลากินสัตว์น้ำกินหรือพืชที่เรามีแล้วเรากินเข้าไปตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในนั้นเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรากินแล้วเราล้างสะอาดอย่างดีล้างแต่ภายนอก
ค่ะ ค่ะ
เราจะ มองไม่ได้ว่าเราได้ปนเปื้อนไปหรือเปล่าจนกว่าเราย่อย
เพราะว่าอ๋อค่ะ
และดูดซึมเข้าไปแล้วเราถึงจะรู้ว่าอ๋อไอ้เนี่ยมันเข้าไประบบทางเดินอาหารมากกว่า
ค่ะ อ๋อคือคำว่าโลหะหนักเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันก็คือเป็นโลหะ
ที่
ประเภทว่ามีอย่างเช่นโคบอลต์เป็นอาร์เซนิกเป็นอะไรพวกนี้
อะไรประมาณนั้น
ค่ะแต่ว่าที่เราเข้าใจกันอะคิดว่าการปนเปื้อนเนี่ยมันเหมือนเราต้องไปสัมผัสไปทาสีไปอะไรไม่ใช่จริงๆคือการที่เรารับประทานอาหารทุกวันเนี้ยมันได้รับการปนเปื้อนมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่ เอาง่ายๆอย่างนี้
ค่ะค่ะ
มนุษย์เรามีทางเข้าอยู่6ทางหรือเราเรียกว่าทวารทั้ง6 หูตาจมูกปากทวารหนักทวารเบา
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณมองหมอดาวว่าทางไหนจะเข้าในร่างกายเราง่ายที่สุด
ก็กินไงคะ
90% ก็มาจากปากเพราะงั้นอย่างที่ย้อนกลับไปเมื่อเราคุยกันครั้งที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าฮิปโปเครติสก็พูดถึงว่าโรคที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากลำไส้
มาจากการ
มาจากลำไส้มองเราก็มองว่าไอ้ 90% เนี่ยมันมาจากตรงเนี้ยเพราะงั้นไอ้ที่เราสัมผัสได้จากการที่เรา กินอาหารเข้าไปที่ปนเปื้อนหรือจะดูด
ค่ะ
อากาศก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเข้าไปสู่ร่างกายของเรา
อืมค่ะ
นะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีโลหะหนักพวกนี้อยู่
แล้วเมื่อมีโลหะหนักอยู่ในร่างกายมันเกิดอะไรกับร่างกายคะ
หนึ่งมันทำให้เซลล์ตาย
ค่ะ
มันทำให้โครงสร้างการทำงานของเซลล์ผิดปกติมันทำให้เป็นตัวให้ก่อให้เกิดมะเร็งมันทำให้ยีนหรือพันธุกรรมเราผิดปกติไป
ค่ะ อุ๊ยเพี้ยนด้วยอืมค่ะค่ะ
ใช่เพราะงั้นตรงนี้ มันเป็นของเสียใช่ไหมครับเมื่อเป็นของเสียแล้วเราไม่ขจัดออก
ค่ะ
มันก็จะทำให้เซลล์เราเสื่อมไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
แล้วเมื่อเซลล์เสื่อมเซลล์เกิดการกลายพันธุ์ก็อาจจะเหนี่ยวนำให้เป็นมะเร็งหรือว่า
ทุกอย่าง
อ๋อ
ก็คำถามนะว่าโรคที่เราเป็นอยู่ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นโรคที่เกิดจากเฉียบพลันหรือเกิดเรื่องค่อยเป็นค่อยไป
มันค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่บอกกันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ของดีซ่อมเขาไม่ได้ของเสียมีอยู่โดยเฉพาะโลหะหนักที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆพอเซลล์เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นตั้งแต่แก่จนถึงมะเร็งอย่างที่บอก
ค่ะ ค่ะ มันเหมือนระเบิดเวลาเลยนะรอวันบึ้มเลยนะคะ
ถูกครับ ใช่เพราะงั้นตรงนี้เวลาที่เราพบในการที่เราจะตรวจก็คือตรวจจากปัสสาวะ
ค่ะ
ร่างกายเราขับออกมาเท่าไหร่หรือบางอย่างตรวจจากเลือดนะดูว่าเรามี
ค่ะ ค่ะ
ระดับของโลหะหนักมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็จะเป็นตัวชี้วัดอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
สารหนูนะครับเราพบว่าบริษัท
ค่ะ
ของอเมริกาบริษัทหนึ่งได้ตรวจสอบสาร หนูพบในข้าวและก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าว
อืม อุ๊ยแต่ไม่รู้ว่าจากไทยหรือเปล่านี่บอกไม่ได้ใช่ไหม
คำถามถามว่าเพราะงั้นตรงนี้เราบอกไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าในชีวิตที่ใช้การรักษาคนไข้อยู่เนี่ยพี่หมอเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
2010 จนถึง 2015 ก็ประมาณ
ค่ะ
5 ปี
ค่ะ
สิ่งที่เจอมากที่สุดคือสารหนูมันก็ตรงกับที่เขา
โอ้
report ว่ามันเจออยู่ในอเมริกาเหมือนกันจากการในข้าวเหมือนกันเพราะงั้นเราก็มองว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราตรวจแล้วเจอเราก็ต้องขจัดมันออกไป
ใช่ ค่ะก็คือเราจะทราบได้ว่าตัวเราเนี่ยมีโลหะหนักมากน้อยแค่ไหนมาจากการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
มี ตรวจเลือดกับตรวจปัสสาวะแต่ปัสสาวะจะแน่นอนที่สุด
แล้วคีเลชั่นบำบัดเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะนำมาใช้ร่วมกับ แผนปัจจุบันยังไง
ก็ที่บอกครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราวินิจฉัยหรือเรามองว่าตรงนี้เป็นปัญหาของโลหะหนักเกินในร่างกายเราเราก็ใช้วิธีการคีเลชั่นนี่แหละเป็นตัวที่จะช่วยทำให้เราขจัดของเสียออกไปจากเรื่องของร่างกายเราได้
ค่ะ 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 ก็คือว่าเราใช้หลักการว่ากำจัดโลหะหนักออกไปซึ่งโลหะหนักจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระทำให้เกิดปัญหาตามมาก็คือเอามาร่วมกับ
จะทำให้เซลล์เสื่อม
ทำให้เซลล์เสื่อมซึ่งตรงนี้เราก็มาผสมผสานกับแพทย์แผนปัจจุบันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ได้ ครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้รู้จักกับภาวะที่มีโลหะหนักสะสมอยู่ในร่างกายซึ่งทำให้เกิดพิษกับร่างกายขนาดไหนเนี่ยนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะไปทำความรู้จักกันกับคีเลชั่นบำบัดค่ะซึ่งจะมีกระบวนการที่หลากหลายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปรู้จักเขากันนะคะติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
คีเลชั่นเองเนี่ยให้กับคนไข้แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างก็คือ
แพทย์แผนปัจจุบันแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเองก็ให้
ยอมรับ
คีเลชั่นเนี่ยค่ะเอาไว้บำบัดโรคอะไรได้บ้างคะเขาจะดึงแคลเซียมที่มันล้นเหลือที่มันอยู่ในเส้นเลือด
ที่อ ยู่ในผนังหลอดเลือด
ช่วง Health Tips สนับสนุนโดย ไทออนไบโอเทค จำกัด
ค่ะคุณผู้ชมเราได้ทำความเข้าใจกับเรื่องของโลหะหนักแล้วนะคะเราก็ทราบกันดีแล้วค่ะว่าโลหะหนักที่อยู่ในร่างกายนั้นเป็นพิษเป็นภัยกับร่างกายมากเลยทีเดียวนะคะในช่วง Health Tips นี้นะคะหมอดาวจะให้พี่หมอของเราแนะนำคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าการดูแลรักษาตัวเองจากเรื่องของโลหะหนักเนี่ยค่ะ เมื่อเหมือนกับว่าเราไปตรวจใช่ไหมคะตอนที่แล้วเราก็ได้บอกไปแล้วว่าเนี่ยถ้าเราจะรู้นะเราต้องไปตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
อือฮึ อืม อืม
คราวนี้พอไปตรวจมาแล้วค่ะพี่หมออุ๊ยมีโลหะหนักสะสมอยู่ทำอย่างไรดีคะ
เวลาที่คนที่เราทำคีเลชั่นบำบัด
ค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจเลือด
ตรวจเลือด
เพิ่มเติมก็ตรวจอะไรบ้างก็คือตรวจความสมดุลของเลือด
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรวจหน้าที่ของไต
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรวจน้ำตาลในเลือดนะครับระดับแคลเซียมในเลือดนะครับดูเป็นพื้นฐานว่าเรามีภาวะบกพร่องพวกนี้หรือไม่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คีเลชั่นเองเนี่ยเวลาที่เราไปให้กับคนไข้แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างก็คืออาจจะมีตัวที่ทำให้แคลเซียมในเลือดต่ำลงนิดหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาข้างเคียงที่เราสามารถป้องกันได้นะครับไอ้ส่วนหน้าที่ของไตก็จะมองว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำคีเลชั่นแต่ว่าค่าหน้าที่ของไตเนี่ยมีความปกติหรือไม่ปกติเราก็จะดูคำนวณตามน้ำหนักตัวแล้วก็ดูหน้าที่ของ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
creatinine clearance ว่า ค่าของไตเนี่ยเป็นยังไงเสื่อมมากน้อยแค่ไหนถ้าไม่มีปัจจัยพวกนี้เลยเนี่ยเราก็ให้ไปตามมาตรฐานของเราแต่ถ้าเกิดว่ามีพวกนี้ที่มันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราต้องให้คำนึงถึงเนี่ยเราก็จะต้องคำนวณดูว่าเอ๊ะจะต้องใช้คีเลชั่นประมาณไหน
ค่ะ
นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยพวกนี้อยู่ด้วยนั่นคือวิธีการทีนี้คำถามต่อไปว่าเราจะใช้วิธีไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในการที่ทำคีเลชั่นบำบัด
ค่ะ
มันจะมีอยู่3วิธีก็คือวิธีที่1คือกิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ วิธีที่2ก็คือเหน็บก้นวิธีที่ 3ทางหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแพทย์
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับผู้ที่มารับบริการเช่น
ว่าอยากใช่ไหมคะ
คือสมมุติว่าเป็นเด็กจะถามว่าเราจะใช้ทางน้ำเกลือได้ไหม
ค่ะ โอ้ก็ดิ้นไปดิ้นมา
มันก็ มันก็ไม่ได้ไม่งั้นก็อาจจะต้องเป็นเหน็บก้นหรือกินทีนี้ปัญหาการกินของการใช้คีเลชั่นบำบัดเนี่ยมันจะดูดซึมได้ไม่ดีเพราะงั้นเราก็ต้องพิจารณาดูว่าถ้าคนไข้เป็นเพศเด็กอาจจะใช้เหน็บก้น
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าไหมอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
อันประเด็นต่อมาก็คือขึ้นอยู่กับว่ามีภาวะโลหะหนักมากน้อยแค่ไหน
ค่ะค่ะ
สมมติว่ามีโลหะหนักเนี่ยเป็นของเสียหรือขยะ มีขยะเยอะๆ จะถามว่าเราจะใช้รถบรรทุกในกี่เที่ยวกี่คันแล้วก็กี่เที่ยวมันขึ้นอยู่กับตรงนี้งั้นปริมาณของโลหะหนักจะเป็นตัวบอกว่าคุณจะต้องเหน็บก้นนะหรือคุณต้องใช้เรื่องของน้ำเกลือเพราะงั้นถ้าเกิดโลหะหนักเยอะเราก็ใช้น้ำเกลือ
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะครับถ้าโลหะน้อยไม่มากเราใช้เหน็บก้นเอาก็ได้
ค่ะค่ะ
นะก็ขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยละนะปัจจัยของคนไข้เองเพราะว่าเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ปัญหาที่2ก็คือเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาโลหะหนักมากน้อยหรือแค่ไหนมากก็ใช้วิธีการเยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ คือถ้าสรุปตรงนี้ตามความเข้าใจของหมอเนานะคะพี่ก็คือว่า เราต้องประเมินคนไข้ก่อนโดยที่ไม่ใช่มาถึงฉันจับเธอทำคีเลชั่นเลยไม่ใช่
ถูกต้อง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องประเมินว่าเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์ในเลือด มีค่าการทำงานของไตเป็นอย่างไรเพราะว่าจะเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ มันมีผลข้างเคียงนิดหนึ่งใช่ครับ
แล้วก็หลังจากที่โอเคเตรียมคนไข้เหมือนตรวจแลบตรวจอะไรแล้ว
อือฮึ
เราก็จะได้นำไปสู่ว่าจะให้เขาในแนวทางการให้คีเลชั่นแบบไหน
ใช่
เพราะว่าบางคนถ้าสมบูรณ์ดีก็จะให้อีกแบบนึง
ใช่ ใช่
หรือถ้าว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็ต้องไปเตรียมร่างกายก่อน
เพราะฉะนั้นตรงการทำคีเลชั่นบำบัดเนี่ยมันเป็นอะไรที่จริงๆแล้วปลอดภัยเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
องค์การ หน่วยงานของอเมริกาหรือ FDA
อื มค่ะ
เขามองว่าคีเลชั่นนะหรือว่าการใช้สารที่เป็นตัวไปจับกับโลหะหนักเนี่ยมันเป็นมาตรฐานของเขา ใช่ครับเพราะงั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะ
อืมค่ะค่ะ
ให้ วิธีการทำคีเลชั่นบำบัดเนี่ย มีส่วนในการรักษาคู่กับแพทย์ปัจจุบันได้
อืมแต่ จริงๆแทบจะบอกว่ามันจะเสมือนกลายเป็นแพทย์แผนปัจจุบันแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเองก็ให้ยอมรับ
ยอมรับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะแล้ว คีเลชั่นเนี่ยค่ะเอาไว้บำบัดโรคอะไรได้บ้างคะ
ก็อันหลักๆเลยก็คือ1เป็นเพศเรื่องของตัวโลหะหนักอันที่ 2เขาเรียกว่ายาที่ดิจิตาลิสเป็นพิษนะครับหรือแคลเซียมในเลือดสูง
ค่ะ อื ม อ๋อเพราะว่าเขาช่วยลดแคลเซียมค่ะ
นะครับ มันก็ช่วยดึง ลดแคลเซียมลงไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีหลาย
เงื่อนไขหลายๆภาวะค่ะ
โรคที่สามารถที่จะรักษาได้ทั้งนั้นทั้งนี้มีปฏิกิริยาข้างเคียง ที่ดีสำหรับเรื่องของการใช้คีเลชั่นบำบัดก็คือ อย่าลืมว่าถ้าเรามีปัญหาหลอดเลือดตีบจากการที่มี
อืม
อะไรก็แล้วแต่ทำให้มีการซ่อมของหลอดเลือดโดยการที่มีแคลเซียมไปเกาะในผนังหลอดเลือดมันก็จะดึงไอ้ส่วนนี้ออกไปด้วยมันดึงแคลเซียมในผนังหลอดเลือดไม่ได้ดึงแคลเซียมที่ในกระดูกและฟันเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบ้างที่ดึงออกไปแต่ว่ากลไกของร่างกายไปจะปรับให้ระดับแคลเซียมอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
ค่ะ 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 คือต้องการจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะว่าจะไปดึงแคลเซียมในกระดูกและฟันของเราไม่ใช่เขาจะดึงแคลเซียมที่มันล้นเหลือที่มันอยู่ในเส้นเลือด
ใช่ ที่อ ยู่ในผนังหลอดเลือดใช่
แทนที่เจ้าแคลเซียมที่อยู่ในผนังหลอดเลือดนี้จะทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมีปัญหา
ปัญหาหลอดเลือดตีบ ใช่
ก็เลยทำให้ลดตรงนี้แต่เรื่องของกระดูกและฟันเดี๋ยวร่างกายจัดเอง
ก็ยัง ใช่มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถไปกระตุ้นพาราต่อมไทรอยด์ให้มีระดับแคลเซียมในเลือดได้ปกติได้แล้วเราก็เติมแคลเซียมกินเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้แคลเซียมเนี่ยไม่ได้ขาดตรงนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะแล้วพี่หมอมีอะไรจะเสริมอีกไหมคะสำหรับอย่างเช่นค่ะว่าผู้ที่มีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ตรวจสุขภาพพี่หมอเคยเน้นย้ำเน้นหนาว่าการตรวจสุขภาพมี2แบบนะตรวจแบบที่1ก็คือรอให้เกิดโรคอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานที่ตรวจไป
ค่ะค่ะ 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 ค่ะ
ไอ้ส่วนที่ตรวจเพื่อป้องกันการเกิดโรคเนี่ยเราก็มองว่าอะไรที่เป็นของเสียเช่นโลหะหนักนะเราก็ต้องตรวจเรื่องอนุมูลอิสระเราก็ต้องตรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ตรวจเรื่องความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของหลอดเลือดตีบเราก็ตรวจเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะตรวจได้คุณจะต้องตรวจซะเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะมีของเสียพวกโลหะหนักพวกนี้นะครับมากน้อยแค่ไหนเพราะงั้นการตรวจสุขภาพเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประจำปีอาจจะต้องตรวจทุก6เดือนอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะประเมินแล้วว่าเรามีภาวะพวกนี้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามลภาวะเราเปลี่ยนไปเพราะงั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ของเสียอยู่เราขจัดออกไปส่วนที่ทำให้เซลล์เราเสื่อมลงจากการที่มีโลหะหนักอนุมูลอิสระเยอะมันก็จะทำให้เราไม่มีปัญหาเรื่องเซลล์เสื่อมเพราะไม่เซลล์ไม่เสื่อมปุ๊บเราก็จะแก่ช้าป่วยยาก
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมโลหะหนักในร่างกายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะถ้าเกิดการสะสมมากเกินไปก็เป็นอันตรายกับร่างกายได้นะคะเมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะคะเราต้องหันกลับมาใส่ใจสุขภาพของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารการออกกำลังกายรวมถึงเมื่อกี้ที่พี่หมอบอกไป
ถูกครับ ครับ การตรวจสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคนะครับนั่นเน้นย้ำ
นะคะ ค่ะ ค่ะและเราต้องใส่ใจสุขภาพกันตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อป้องกันโรคร้ายที่จะมาเยือนเรา
ใช่ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะพี่หมอสุดหล่อของเราค่ะร้อยตำรวจตรีนายแพทย์อัญวุฒิช่วยวงญาตินะคะขอบคุณนะคะพี่หมอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่กรุณาให้ความรู้กับเรานะคะคุณผู้ชมและอย่าลืมนะคะกลับมาเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกกับรายการ Discovery Health Tips นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะทางช่อง MCOT Family สำหรับวันนี้หมอดาวแพทย์หญิงชดาวจางวังกรและพี่หมอนะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบเนี่ยมีผลร้ายแรงไหมคะ คนแบบนี้ทำตัวแบบนี้จะทำให้เกิด
อาการส่วนใหญ่ของระบบทางเดินปัสสาวะอักเสบเพื่อนะฮะมีอาการปวด